เพชร All Star Tower Defense มากสุดถึง rate 8และยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits หรือ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลหรือกด game pass ทุกอย่างนี้จะรวมไว้ที่ร้าน Esteem Shop ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าไม่อยากจะเปลืองตังค์ต้องร้าน Cougar Shop บริการกด game pass map Blox Fruits King Legacy และกด game pass map Anime Fighter ชินบุไลรวมถึงยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense และ Anime Dimension ต้องร้าน Cougar Shop หากบอกว่ามาจากช่องไอ้ขนาดลดไปเลย rate 10ทุกอย่าง
มึงใครเนี่ยผมขาวฮัลโหลเอ้ยมึงคือตัวอะไร เอ้ยตัวใหม่หรอโอ้โหช็อตนี้ต้องจัดแล้วโอเคสุ่มไปเลยมี 6,000 กว่าเพชรเขียวนะมาดูกันเอ้ยถ้าทรงอย่างเงี้ยผมว่าเบจิต้านะเฮ้ยอันนี้แบบโอ้โหตัวใหม่จริงเอ้ยแต่ว่าผมแบบไม่ได้ใช้แบบเทคนิคสุ่มแบบตอนท้ายอีกแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรถือว่าแบบว่าสุ่มมาเล่นดูหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า ก็อยากรู้เหมือนกันว่าดวงมันเป็นที่ดวงหรือว่ามันเป็นที่แบบว่ามันเป็นที่อะไรนะเห็นแบบหลายคนลงคลิปไปแล้วก็บอกเอ้ยพี่แบบที่พี่สุ่มมันออกอ่ะคือมันเป็นที่แบบดวงพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่แม่งมั่วว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสูตรมันมีจริงๆเว้ยคือมันเป็นสูตรจริงๆแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลย 6,000 กว่าเพชรเนี่ยมาดูว่าจะได้ตัวใหม่ไหมน่าจะตัวใหม่แหละเพราะว่ากูไม่เคยเห็นหน้ามันเลยนะครับยังไม่เคยเห็นใครรีวิวแล้วมันก็น่าจะไม่ออกให้กูด้วยนะเนี่ย เอ้ยมันจะไม่ออกจริงๆเกินไปนะถ้าไม่ออกนี่คือเหี้ยเลยครับเหี้ยจัดเลยครับโอ้โหยังไม่มานะอุ้ยแล้ว5 ดาวนี่ก็ไม่มาเลยนะโอ้โหช็อตนี้คือทิปรถต้องเข้าแล้วนะครับสปอนเซอร์ต้องเป็นทิปรถแล้วนะช็อตเนี้ยโอ้โห4 ดาวล้วนไอสัตว์ไม่ใช่แล้วผมว่ามัน ไม่ใช่แล้วเริ่มแปลกแล้วเทพเจ้ามังกรมึงจะงกไปไหนตัวก็ใหม่แจกมาเล่นให้หน่อยก็ได้ เฮ้ยท่านผู้ชมหมดไปครึ่งนึงแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูเริ่มหวั่นแล้วเริ่มหวั่นแล้วแบบตอนนี้ผมว่าผมเริ่มหวั่นแล้วอุ้ย4 ดาวล้วน เฮ้ย นี่คือ5 ดาวนี่คือ2ตัวโอกาสออกประมาณแบบ 16% เลยนะเฮ้ยนี่คือ5 ดาวยังไม่ออกเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วผมว่าแบบสวยแล้วผมว่ามัน อันตรายแล้วผมว่าเริ่มอันตรายแล้วยังไงเฮ้ย ไม่ออกจริงๆเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าตัวใหม่โอ้โหไม่มาเลยเฮ้ย แปลกๆละ3 ทีสุดท้าย3 ทีสุดท้ายเทพเจ้ามังกร3 ทีสุดท้าย3 ทีสุดท้ายมึงยังไม่มา โอ้โหกระเป๋าเต็ม คือเมื่อกี้อ่ะถ้ากระเป๋าไม่เต็มนะคือสุ่มไปยังไงแบบออกแล้วนะครับตัวใหม่คือออกชัวร์นะเอ้ยแต่ว่าน่าจะเบจิต้าปะนี่ไม่ชัวร์นะแบบว่ามันทรงเหมือนเบจิต้ามากเลยแต่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเบจิต้าผมขาวเลยอ่ะ มันแบบว่าเบจิต้าภาคไหนวะเนี่ยนึกว่าแบบถ้าเป็นร่างบูอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบน่าจะดูออกง่ายอยู่นะครับเอ้ยผมว่าแบบแปลกๆแล้วเอ้ยถ้าเกิดเป็นเบจิต้าจริงแล้วทำไมกูไม่ไปดูว่าเบจิต้าอีโวได้วะโอ้โหเฮียและไอเอ้ยถ้าเบจิต้าอีโวได้นี่คือผมมาหาเลยนะครับคือสุ่มไปนี่คือมาหาเลยนะ ไอ้ห่าเดี๋ยวผมดูก่อนเฮ้ยแล้วทำไมไม่อัพสักทีล่ะเฮ้ยคนยิ่งร้อนอยู่เนี่ย เกมแม่งช้าจริงเน็ตกูอย่างแรงเลยนะเฮ้ยเอ้ยเน็ตนี่คือแบบโอ้โหนึกว่ายานอวกาศนะ <laughs> ดูครับโอ้โหได้หนวดดำมาเยอะมากเลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเบจิต้าอีโวได้ไหมเฮ้ยถ้าเบจิต้าอีโวได้นี่คือหมาเลยนะนี่ไง โอ้โหไม่ได้โอเคก็ทรงมันเหมือนเบจิต้าแต่ไม่น่าใช่แล้วแหละนะครับยังไง จะไม่ออกจริงๆใช่ไหมจะไม่ออกจริงๆใช่ไหม ฮึบ โอ้โห มาครับท่านผู้ชม10 ครั้งสุดท้ายโอ้ยคือแบบหนักเลยอ่ะโอ้โห 6,000 เม็ดเขียวนี่คือ 6,000 เม็ดเขียวนี่ถ้าตีเป็นเงินจริงนี่ผมว่าโอ้โหหลายร้อยบาทเลยนะครับหลายร้อยบาทเลยนะ 6,000 เม็ดเขียวเนี่ย ฮึบยังไง เฮ้ยไม่ตลกแล้วมาดูไม่ตลกแล้วเฮ้ย เอ้ยมันไม่ตลกแล้วนะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือแบบ4ตัวสุดท้ายยังไงโอ้โหตกใจเห็นแสงแบบสีลุ้งมานี่กูแบบหกดาวตลอดเลยอะ ยังไงโอ้โหเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ยไอ้ โอ้โห ไม่ได้เหลือไหม โอ้โหหมดโอ้โห ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม โอ้โห หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน140 ครั้งไอ้เหี้ย140 ครั้ง โอ้โห ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมแบบ โอเคก็ ใครที่สุ่มได้นะครับรบกวนมาบอกผมด้วยละกันว่าไอ้ตัวใหม่ตัวหาเนี่ยที่มันออกยากๆเนี่ยมันโหดไหมโอเคไปแล้ว